พี่น้องครับ ปลาอยู่สาผู้ขาบ่ย้านคนนะครับ พี่น้อง ปลาอยู่สาบ่าวทัดบ่ย้านคนนะครับ ปลาอยู่สาผู้อื่นย้านคนบ่ฮู้นะครับ พี่น้องครับ ย้านบ่ย้านบ่ฮู้นะครับ แต่ว่า อันนี้ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ พี่น้องเด้อ ตั้งแต่เลี้ยงมาบ่ทันได้กินจักเทื่อนะครับ พี่น้องครับ มีแต่เจ้าของเพิ่นมาเอาไปกินนะครับ พี่น้องครับเนาะ มาลอยซิดเบ็ดไปกินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวทัดสิโยนอาหารให้กินจักหน่อยนะครับ พี่น้องเนาะ พอดีว่าอาหารก็เหลือบ่หลายปานใดมื้อนี้นะครับ บ่ทันได้ไปซื้อมาอยู่ แต่ก็สิหว่านพอให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ปลาในสระบ่าวทัดนะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปหว่านไกลดอกนี่ หว่านไกลๆ นี่พี่น้อง โอ้โห อยู่ในนี่มีปลานวลจันทร์นะครับ พี่น้องครับ ปลานิลนะครับ ปลาดุกนะครับ พี่น้องครับ ปลาเข็งนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้โห เอาแนวตักมาตักขึ้นให้พี่น้องเบิ่งคือสิคักขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวปีหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ก็เลี้ยงไปซั่นละครับพี่น้องเนาะ ยามเฮามีนะครับ ทุนเฮาก็ซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับ ยามบ่มีกินบ่มีอยากก็พอได้มาสอยเอาเทื่อละสี่ห้าโตนะครับ พี่น้อง ป๊าด บ่กล้ากินได้นี่ แต่เสียดาย แต่มันกินก็ได้ พี่น้องเอ้ย มีแต่เขาเจ้ามาลักเอานะครับ จนได้ล้อมผ้าเขียวไว้พี่น้อง จนได้ล้อมผ้าเขียวนะครับ มีคนมีค่าพี่น้องครับ พุ้น เต็มคูคันอยู่พี่น้องครับ คนมีค่านะครับ บ่าวทัดเป็นคนมีค่านะครับเด้อ นี่พี่น้อง ลอยเต็มอยู่นี่พี่น้องเลย มีแต่แม่เท่าฝ่ามือนี่ครับ เอาลูกอะ กินซ้ำนี้ไปก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวพ่อเขาอำเภอพ่อไปซื้อมาให้นะฮะ กินไปก่อนลูก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหย <laughs> ว่าได้ย้านคนเด้อพี่น้อง ปลาบ่าวทัดนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณ 1,000 แหละครับพี่น้องนะครับ สำหรับปลานิลนะครับ อุดมสมบูรณ์บ่ ตัวใหญ่บ่ <coughs> เลี้ยงแล้วก็บ่อยากกินเพิ่นดอกพี่น้อง นี่ปลาดุกก็มีเด้อครับเด้อ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุก แต่ว่าปลานวลจันทร์ครับพี่น้องครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นมาให้เฮาเห็นดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านคนนะครับ ส่วนปลานิลนี่เป็นปลาเชื่องนะครับ ปลานิลปลาดุกนี่เป็นปลาเชื่องอยู่แล้วนะครับ ความพออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเลี้ยงไว้นะครับ ในห้องในสระเฮานะครับ พี่น้องครับนี่ห้วยในสระเฮา ก็ได้กินได้อยากอยู่นะครับยามเฮาบ่มีกินนะครับ หรือนะครับ ถ้าโตพร้อมจับวันไหนนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เอาเลี้ยงไว้พี่น้องครับ ไว้กินปีใหม่กินสงกรานต์นะครับ พี่น้องครับยามร่วมญาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงไว้ซั่นละนะครับ พี่น้องครับพอได้ว่า นะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ พี่น้องครับ ความพออยู่พอกินใหญ่ขาดนะครับ พี่น้องนะครับ อุ้ย อ่อนซ้อน กินซ้ำนี่ก็ลูกเดี๋ยวมันแรงพอมาเกลือไหม อาหารเบิดแล้ว ข้าจะไปทายถ้ำมองหันมองนี้พี่น้องเอ้ย ผุนย่างแต่น้ำสิล้นออกละพุ่นพี่น้องพุ่น ล้นลงไปหันก็ลงไปสาหลานเจ้าของคือเก่าหั่นละ เขาบ่ซื้อมาเลี้ยงเขาก็ได้ปลายังวะ <laughs> อุ้ยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมาดูด้วยตาเปล่าถึงจะรู้นะครับว่าเยอะนะฮะ <coughs> นี่ครับบริยานคนได้พี่น้องนี่ ป้อนหัวตลอดทะเลอยู่นี่ นะครับ หมุนตีงนึบนับนึบนับอยู่นี่พุ่น นะฮะ อาหารเบิดกันนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพามาเบิงนะครับ สวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อด้านข้างนะครับ เป็นสวนผสมผสานครับพี่น้องครับมะม่วงเขียวเสวยนะครับมะม่วงเขียวใหญ่นะครับ มะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ พี่น้องครับมีหลายอย่างหลายแนวอยู่ ทุเรียนนะครับ พี่น้องครับก็มีนะครับปลูกทิมไว้นะครับ นี่ครับ ฝรั่งกิมจูนะฮะ โคตรดกเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ ปลูกอยู่นี่600ต้นครับพี่น้องครับตอนนี้ปลูก600ต้นนะครับ นี่คือที่ปลูกแซมนะครับ พี่น้องครับนี่ปลูกแซม ปลูกเพิ่มนั่นละนะครับนี่ กำลังแตกยอดนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ต้องรอให้ครบนะครับกำหนดใส่ก่อนค่อยใส่นะครับ หลังจากปลูกนะครับ10วันนะครับ หรือ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์หรือ10วันค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ปั้นหญ้าออกเพิ่นก็จะเตียนแนวนี้แหละพี่น้องงามนะครับ เวลาดู บินโดรนมุมสูงนี่โอ้ยงามคักนะครับ แม่นบ่บินโดรนมุมสูงก็งามคือเก่าพี่น้องนะครับ ทั้งนี้ก็ บ่ทันได้ปั้นหญ้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ทำไมเราถึงไม่ปั้นหญ้านะครับ ให้เตียนไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับคำตอบก็คือเราไม่มีเวลา <laughs> พี่น้องว่าบ่าวทัดตอบกวนแห้ง นี่ครับปลูกเพิ่มเพื่อกันนะครับพี่น้องครับแถวนี้นะครับเด้อ ปลูกเพิ่มหมดเลยนะฮะ เวลาเราจะให้ปุ๋ยเราก็มา เอามือขวดๆๆๆๆให้ดินมันผุขึ้นจักหน่อยพี่น้องครับแล้วเราก็ เริ่มแรกเราก็ให้ปุ๋ยสูตร15ไปก่อนนะครับสัก2เดือนนะครับเดือนที่3เราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็น สูตร16นะครับพี่น้องครับ16 16นะฮะ หลายครับพี่น้องครับสวนบ่าวทัดนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เลยแหละ นะครับ ปลูกเป็นธุรกิจครับพี่น้องครับบ่ได้ปลูกเล่นบ่ได้ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ปลูกเพื่อการเรียนรู้นะครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ ระบบถังฉีดยานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาขากล่องนะ ถือกล่องยางเลยนะครับ อาจจะ ไล่ตาในจักหน่อยนะครับเด้อ โอ้ห่อเป็นก้อนๆอยู่แม่บ้านก็ขยันขยันพี่น้อง นี่ครับ ห่อผู้เดียวได้นี่นะครับ <coughs> นี่ครับ เนี่ยระบบฉีดยานะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นสายแรงดันสูงนะฮะ เครื่องก็จะเป็นเครื่อง3สูบแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นเครื่อง3สูบแบบนี้ หัวฉีดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เฮ็ดขึ้นมาเองครับพี่น้องครับ ทำขึ้นมาเองนะครับสำหรับนะครับ เครื่องฉีดยาเครื่องพ่นยานะครับสำหรับโครงสร้าง เฮ็ดขึ้นมาเพื่อ ยกไปหันมาหนีง่ายแล้วก็บ่ให้เพิ่นติดดินแห้งนะครับพี่น้องครับเนาะ ทำขึ้นมาเองนะครับที่เก็บสายนะครับฉีดพ่นนะครับก็แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นที่เก็บนะครับหัวฉีดนะครับ เมื่อใดแดดจะจ้าแดดแห้งๆก็เอาผ้ามาคลุมพี่น้องครับแค่นั้นเองนะครับบ่ได้มีหยังหลาย ถังก็จะเป็นถังนะครับ200ลิตรนะฮะ ถัง200ลิตรนะครับฉีดแค่ถังเดียวจบนะครับ มีถังไว้เพื่อฉีดนะครับเพียอ่อนนะครับแล้วก็ฉีด บำรุงนะครับ ต้นพันธุ์แล้วก็ผลผลิตนะครับพี่น้องครับเนาะ แค่นั้นเองนะฮะ ตั้งไว้กลางสวนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับด้านโน้นเป็นสวนพุทรานะครับพี่น้องครับปีนี้82หนพี่น้องครับ สวนพุทราเรายังไม่ติดผลผลิตนะครับติดก็ไม่เอานะครับสำหรับต้นฝนนะฮะดูแลยาก ก็จะเน้นมาทางฝรั่งกิมจูซะก่อนนะครับพี่น้องครับสำหรับต้นปีนะครับเนาะกลางปีนะฮะ เอาผลผลิตสำหรับฝรั่งกิมจูก่อนนะครับ ต้นพันธุ์ก็มีขายเองนะครับ ฮอร์โมนก็มีขายเองนะครับพี่น้องครับ มุ้งล้อมสวนก็มีขายเองนะฮะ บริการจัดจำหน่ายนะครับส่งทั่วไทยนะครับเด้อ อยากมาเยี่ยมมาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ สามารถโทรหาบ่าวทัดได้เลยนะครับ พี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องครับ อยู่ในเนื้อที่ 5 ไร่นะครับ พี่น้องครับ แบ่งออกมา 2 โซนนะครับ โซนหนึ่งฝรั่งกิมจู อีกโซนนะฮะ เป็นพุทราสามรสนะครับ ภาษาอีสานมื้อละ 10 คำ 20 คำพี่น้อง แล้วก็ภาษากลางนำ นี่ครับ ต้นบักสีดานะครับ กิมจูนะครับ หรือเราจะเรียกว่าฝรั่งกิมจูนะครับ พี่น้องครับ ส่ำนี้กะออกรอบแล้วเป็นตันหมดละพี่น้องพุ้นนะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวนเกษตรอีสานแชนแนลนะครับ พี่น้องครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่น้องครับ ตบท้ายนิดนึงนะฮะ มีสวนบางสวนนะครับ พี่น้องครับ ทำผิดๆอยู่นะครับ เวลาห่อนะฮะ เขาก็จะเอาถุงอยู่ด้านนอกนะฮะ แล้วก็กระดาษนี้อยู่ด้านใน ไม่รู้ทำยังไงนะฮะ งงเหมือนกันนะครับ ไม่รู้อาจารย์ไหนนะครับ สอนนะฮะ ก็ฝากถึงด้วยนะครับ ห่อผิดก็ห่อใหม่ได้นะฮะ นี่ครับพี่น้องนะฮะ ถุงมีหน้าที่กันแมลงนะครับ กระดาษมีหน้าที่กันแดดนะครับ ให้ผิวสวยนะครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ